สัมผัสการเดินทางด้วยหัวใจ เปิดมุมมองใหม่ในการท่องเที่ยว ไปกับคุณจักรเพชรกุลทอง และคุณภาวินีแสวงสุข ด้วยภารกิจที่มีแต่ความสนุก
ตาอ้วนกับตาอั้นก็ไม่อยู่แล้ว ขอเป็นตาฉันบ้างแล้วกันนะ
เดี๋ยวค่ะคุณเฟรม
ทหาร ทองกวาว ทองกวาวบอกพ่อก้อนด้วยว่าจะหาเงินสิบหมื่นจะมาขอทองกวาวได้แล้ว
สนุก
กิคาริจ้า
โฮชิ โฮชิ อันนี้ของลุงหรือเปล่าคะ
ของลุงเองละหนู
และก็สนุก พร้อมกันทั่วประเทศกับยิ้มมุมปากเสาร์อาทิตย์นะครับ
เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามแบบนี้นะคะ เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่นี่ครับกำลังจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เพราะว่าเขาจะมีการพัฒนา
อืม
ให้มีกิจกรรมทางน้ำกิจกรรมทางบกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาปั่นจักรยานมาแคมปิ้งรวมถึงมาชมวิวทิวทัศน์ที่งดงามของอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ
เห็นบรรยากาศที่อบอุ่นรายล้อมไปด้วยขุนเขาและสายน้ำที่สวยงามอย่างเงี้ย วันนี้รายการยิ้มมุมปากเสาร์อาทิตย์ พาคุณผู้ชมมาดูอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่นอกจากจะใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ก็ยังจะได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี หากน้ำในอ่างมวกเหล็กเต็มความจุอย่างสมบูรณ์ ก็ยิ่งจะมีความงดงามมากขึ้นตามลำดับมีเกาะกลางน้ำที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสเคียงแอบแนบชิดอยู่กับธรรมชาติที่แสนจะสดชื่น
ค่ะก็ในอนาคตก็จะเป็นที่พักผ่อนก็หมายถึงว่ามันจะมีคล้ายๆแคมป์ที่จะมาแล้วก็จะมีในอนาคตตรงนู้นบริเวณนู้นด้านนู้นนะคะสันเขื่อนเนี่ยก็จะมีสะพานที่ไปข้ามไปที่เกาะ ตรงกลางนะคะก็จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ใกล้ชิดน้ำแล้วในอนาคตเนี่ยก็คือน้ำเนี้ยจะเต็ม ก็สามารถที่จะเป็นพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะอายจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ส่วนสองพิธีกรก็ได้ลองไปเดินสำรวจพื้นที่ซึ่งเป็นถนนที่คดเคี้ยวไปตามสันเขื่อนชื่นชมต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่เบื้องล่างนี่ขนาดยังไม่มีน้ำยังเดินเล่นกันอย่างมีความสุขขนาดเนี้ยแล้วถ้าน้ำเต็มอ่างคงได้ลงเล่นน้ำให้มีความสุขกว่านี้แน่นอนนะ เนี่ย
เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย น้ำตรงนี้จะสามารถใช้ให้กับพี่น้องได้ใช้ในการเกษตรได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยเฉพาะในส่วนของตำบลคำพรานและตำบลแสลงพันธ์นะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่มีท่อส่งน้ำ ไปตามพื้นที่ของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นก็สามารถทำพืชพันธุ์เกษตรได้เลย และในส่วนของเราเนี่ยจะมีการทำไร่อ้อย มีทำมันสำปะหลัง แล้วก็มีการทำข้าวโพด เพราะฉะนั้นส่วนนี้น่าจะทำได้ทั้งปี เราก็คาดหวังไว้ว่าอย่างนั้นค่ะ
คุณผู้ชมคนไหนที่กำลังหาสถานที่สวยๆไว้เซลฟี่อวดเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีกิจกรรมปั่นจักรยานเที่ยวรอบอำเภอวังม่วงปั่นชมวิวของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแห่งนี้เพราะฉะนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ทีมงานยิ้มมุมปากพาคุณผู้ชมลัดเลาะเลียบคลองระพีพัฒน์มุ่งหน้าสู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีชาวบ้านที่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้มากราบสักการะขอพรที่วิหารแห่งนี้ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงจังหวัดสระบุรีนะครับ
เราพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่นี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปที่สร้างจากดินครอบด้วยปูนปิดด้วยทองเป็นที่มาของชื่อว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ใครมาขอพรเรื่องโชคลาภวาสนาทำมาค้าขายก็สำเร็จตามความปรารถนาครับ
งั้นเราไปขอพรกันเลยดีกว่าค่ะ
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปดินที่ขุดพบโดยบังเอิญเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ด้วยพุทธคุณที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดก็สำเร็จทุกอย่างจึงมีการบูรณะองค์พระด้วยการก่อปูนครอบและปิดทองให้เกิดความงดงามพร้อมทั้งสร้างวิหารด้วยปัจจัยไทยธรรมของผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธา
องค์จริงๆครั้งแรกเลยเป็นองค์เนื้อดิน แล้วก็ ยายเง็ก ซึ่งเป็นคนแก่ก็จ้างนายทวีดวงรัตน์ เป็นช่างนาฬิกามาโบกปูนทับให้เป็นองค์ปูน แล้วพอต่อมา ทางชลประทานต้องการใช้สถานที่ก็จะย้ายองค์ท่านไปที่อื่นก็ ไล่ให้รื้อบ้าน แล้วปรากฏว่าทางชลประทานใช้รถขุดเนี่ย ขุดท่านจนกระทั่งสูงจากพื้นดินเป็นเมตรๆปรากฏว่าฟ้าผ่าก็เลยไม่ได้ย้าย แล้วตอนหลังเราทางมูลที่เราก็ทำองค์โลหะครอบอีกทีเพราะเนื่องจากเป็นถนนรถสิบล้อวิ่ง นะครับก็เลยเห็นเป็นในสภาพองค์ปัจจุบันเนี่ย
กราบขอพรองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันแล้วใครที่อยากโปรดสัตว์ทำบุญด้วยการให้อาหารปลาก็ต้องแวะมาที่ท่าน้ำริมคลองระพีพัฒน์พักผ่อนหย่อนใจดูฝูงปลาแหวกว่ายขึ้นมากินอาหารเรียกได้ว่าที่เนี่ยเป็นจุดทำบุญที่นักท่องเที่ยวหลายคนต้องมาสร้างบุญสร้างกุศลก่อนเดินทางกลับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ที่นับถือศาสนาพุทธลองมากราบไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ตลาดหนองตะโร่ริมคลองระพีพัฒน์ประตูน้ำพระเอกาทศรส แล้วลองอธิษฐานจิตขอท่านครับสิ่งใดที่ท่านขัดข้องอะไรลองอธิษฐานจิตเอา นะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จดังมั่นหมายครับ
ใต้ร่มคันเดียวกันวันฝนพรำฉันยังคงจดจำยังตรึงอยู่ในหัวใจ มีกี่นาทีที่เธออยู่เคียงข้างกาย ทั้งดวงใจที่มีมันชื่นช่ำไปหมดทั้งใจ อยากติดฝนกับเธอให้นานเท่านาน อยากให้เป็นอย่างนั้นเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อตัวเธอนั้นจะได้ยินเสียงจากหัวใจ ที่ดังอยู่เรื่อยไป
อืมวันนี้คุณหวานจังเลยนะคะ
ก็นานๆทีได้อยู่กับคนสวยใต้ร่มคันเดียวกัน ผมก็ขอหวานสักวันได้ไหมครับ
เออดิฉันหมายถึงผักหวานค่ะ
อ๋อ ผักหวานเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
แหมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี และก็อยู่ที่ร้านป้าน้อยก๋วยเตี๋ยวผักหวาน
ครับ อ๋อ นึกว่าผมเป็นคนหวานซะอีก
คุณก็พูดไปเรื่อยแต่
ว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวผักหวานมันเป็นยังไง
อืม
เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวตำลึง
อาผักหวานก็มีเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกัน
ครับ
อยากรู้ไหมเป็นยังไง
ฮะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ทีมงานยิ้มมุมปากพาคุณผู้ชมมาหาของกินที่ร้านป้าน้อยก๋วยเตี๋ยวผักหวานอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีและเมนูแนะนำในวันนี้ก็คือเส้นเล็กผักหวานป่าหมูน้ำตกวิธีทำเริ่มจากลวกเส้น ตามด้วยผักหวานป่าต้มสุก ใส่หมูตุ๋นลูกชิ้นต่อด้วยน้ำพริกเผาราดด้วยน้ำซุปสูตรเด็ดของร้านโรยด้วยกระเทียมเจียวผักชีฝรั่งตบท้ายด้วยพริกไทยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียกได้ว่าเป็นการนำเอาผักพื้นบ้านของดีอำเภอบ้านหมอมาผสมผสานจนได้ก๋วยเตี๋ยวผักหวานป่าหมูน้ำตกที่รสชาติกลมกล่อมลงตัวได้อย่างดีเลยทีเดียว
ก็ได้จากนายอำเภอบ้านหมอ มาบอกว่าเราอยู่สวนผักหวานแล้วเนี่ยลองเอามาลองมาทำที่มาทำก๋วยเตี๋ยวผักหวาน ก็ลองทำก๋วยเตี๋ยวผักหวานแกงเลียงผักหวานทอดมันผักหวานนะฮะ ข้าวเกรียบผักหวานมันก็ดีครับก๋วยเตี๋ยวผักหวานนี่ทานแล้วมันหอมอร่อยนะฮะ แล้วก็มีมันเป็นวิตามินด้วยนะฮะครับ
ที่นี่ยังมีเมนูทำจากผักหวานอีกมากมาย เช่น ส้มตำผักหวาน ยำผักหวานกุ้งสด ทอดมันผักหวาน และข้าวเกรียบผักหวาน กรอบมันได้รสชาติผักหวานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ก็บอกว่าเมนูที่ทำจากผักหวานป่าทั้งหมดของร้านนี้
อืม
สมกับเป็นชื่อผักหวานจริงๆหวานกรอบหอมแหม
ที่สำคัญมีหลายเมนูเลยนะ ทั้งคาว ทั้งกรอบ ทั้งหวาน โอ้โฮ
ถูกต้อง ต้องบอกว่าอำเภอบ้านหมอเป็นแหล่งปลูกผักหวานป่าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระบุรีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาดูผักหวานป่าแบบพวกเราเนาะ
อื้อฮือ แต่ว่าใครนะคะที่อยากทานผักหวานแบบสดๆ เด็ดออกมาจากต้นเลย ต้องแวะมาที่นี่ค่ะ ร้านป้าน้อยก๋วยเตี๋ยวผักหวานค่ะ เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าจนถึงบ่าย สี่โมงเย็นค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอกินต่อ
โอ้จะหมดจานอยู่แล้วเนี่ยนะ
อร่อยมาก ฟ้า ที่ใกล้พลบค่ำ เหมือนเป็นสัญญาณว่าการเวลากำลังจะเปลี่ยนไป ความมืดมิดกำลังจะมา ท้องฟ้ากำลังจะ เปลี่ยนสี ที่ชาวบ้านคนทั่วไปเชื่อกันว่า
อืม
ใครมาขอพรเรื่องโชคลาภวาสนาหรือการทำ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอำเภอบ้านหมอนั้นถือว่าเป็นแหล่งปลูกผักหวานป่าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระบุรี
โอ้โฮ
ติดคอ
ก็กินคำเล็กๆสิ